ละ
น้ำเปล่า
อ่ะพี่จ๋าหายไปไหนอ่ะพี่ยามหายไปไหนอ่ะ
เปล่าแล้วน้ำผัดของของเราที่เรากินเมื่อกี้เหรอ เดี๋ยวตก เดี๋ยวจมดูนี่นะหนึ่งสองสาม
อ้าวพี่พี่หายไปไหนหมดแล้วโอ๊ยพี่อามขึ้นมาก่อน
นั่น เอาหัวทิ่มเนี่ย ปิดหน้าอ๋อ
อีกแล้ว
ปิดหายไปไหนแล้วก็ ใครอยากมาที่สระใหญ่บ้าง
เดี๋ยวเราอ่ะเราอ่ะจะไปโดยไม่รู้ตัวครับลูกพี่นายไม่โยนครับไม่โยนไม่โยนครับเดี๋ยวไปโดนคนอื่นเขาครับ
เฮ้ยมีหมาเลย หมาเดินต้มเตี้ยมมาลงน้ำ ทำไมหมาหมาเล่นน้ำหมาเล่นน้ำ นายหนึ่งสองสาม
บาย
พี่นายไม่โยนครับพี่นายเดี๋ยวโดนคนอื่นเขาครับ
ไม่รอให้คนอื่นเขาออกไปก่อน ตบหน้าทำไมอะ